ผมเปิดอยู่ ระวังยีตรงนั้นนะ
ครับ
ไอ้เกี่ยวเนี่ย
ผมเปลี่ยนคิงดอมโดนเลย ชัดจับตอนมันเปิดกล้องทุกที่เลย
ที่เกี่ยวนะ นั่นแต่ขอเกี่ยวเออ
สาก ตีไปเรื่อยมียังมีตัวอยู่ปักปักพอปีปักโดนเลย ผิวหน้าไม่เอาเลยแทงว่า
ไม่เราตีวันพอดีได้กัน
อืม
ร้านตัวนี้ไงติโดนเลยนะ
ซ้ายอยู่ แรงดีบ้าจัด
หงัดหัวลอยเลย
อืม
โดนนี่ตรงนั้นเนี่ย
เบรกหวานเจี๊ยบ
เรียกไปก่อนให้หมดแรงก่อนไม่ใช่กลัวบัตรลุดนะ
มาตัวเดียวไหมล่ะ
ไม่
ไอ้ที่บอกว่าตัวเดียวแล้วมาเลยเลย
มาแต่กูยังไม่มา
ตึงจังนี่เลยวะ
เย้
เพื่อมันตามกูมา
อืม
ลอยแล้วลอยแล้ว
ได้อยู่นะ
โอ้ได้สองสามโลได้อยู่
ทำดูได้อยู่ เทียบตัวมันดูนี่นะ
อืม มันชอบปลาได้เหนื่อยเหนื่อยแหกไงภาษากัน ฉะนั้นอย่าอย่าแคบมัน ให้มันให้หมดให้หมดแปลกๆไปเลย
ไอ้เกี่ยวเองว่าเพื่อปลาตัวนี้
เออไม่พื้อเอา โอ้เต็มปากเลย กัดเต็มปากเลย เออโอ้แรงดีบ้าโอ้เดี๋ยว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 โอ้
มันปลาเกาก็มีหวานอะไร
อืม
โอ้วีไม่ติด
ไม่บื้อไม่บื้อ
ยอกยอก
ไม่บื้อไม่บื้อ
เอาเต็มปากไม่บือไม่ต้องรีบเกี่ยววะ
อืม โอเคถือดีเนอะ โอเค โอ้โห โอ้ตัวนี้สามโลได้
สองลูกได้ไหม
หมายสามสาม
ตามได้น้าตึกอยู่
สามหน้าตึกเลย โอ้โหหาย
เลือดใหญ่
อืม
โอ้เรียบร้อยครับผม
เรียบร้อย
แล้วแล้วเขาจะ
<laughs> อืมร้อนเลยว่าจะ จับเหยื่อคิงดอมนะครับ คิงดอมตัวนี้สิบแปดเซนสามสิบกรัมนะครับ ไซส์ก็ประมาณสามกิโลกว่าๆนะครับสามบวกๆนะครับ